เปิดภาพสงกรานต์แอฟร่วมเฟรมกันอีกครั้ง หลังหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมมาร่วมพิธี ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับแอฟทักษอรนั้น ได้สูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์หลังป่วยด้วยโรคมะเร็ง ซึ่งบรรยากาศภายในงานศาลา ยี่สิบสาม ดุรงคพิทยา วัดธาตุทองเต็มไปด้วยความโศกเศร้า และล่าสุด เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอฟทักษอรนั้นก็สุดกลั้นน้ำตาในพิธีฌาปนกิจคุณพ่อ โดยมีลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ คอยดูแลและอยู่เคียงข้างไม่ห่าง ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์มิตรภาพ เมื่อล่าสุดเปิดภาพ สงกรานต์ แอฟทักษอร ได้ร่วมเฟรมกันอีกครั้ง หลังหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล มาร่วมพิธีฌาปนกิจ โดยช่วงหนึ่งในพิธีก็ได้มีการถ่ายภาพร่วมเฟรมระหว่างแอฟทักษอร หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ซึ่งทางด้านของสงกรานต์ คุณปู่ไพวงศ์นั้น ก็ได้มาถ่ายภาพด้วย นับว่าเป็นรอยยิ้มมิตรภาพที่สวยงามอีกครั้ง